Subscribe.
อุ้ยแมปใหม่ ไอ้ครับ เดี๋ยว แมปใหม่ก็แจกปืนใหม่ด้วยนะคุณนัทไม่รู้ได้ยัง
เจ็ค บินลือบินเจน
M16 Mod 2ครับก็แจก เมื่อวาน
ดีบีดีบีดีดอบดอบเย็นเย็นโอ้โหเปิดโลกก่อนเปิดโลกกด ซี
ผมไม่เอาจริงนะฮะผมไม่เอาจริง ไม่อยากโชว์ skill แบบ สุดโหด ตายค่ะ
บูลลี่บูลลี่ป้องบูลลี่
เอ้ยด้านบนโอเค
โอ้โอ้โดนแล้วตายเลย <laughs> ตายแล้ว
มันโผล่มาจากไหนไม่รู้อะ P90 PD โอ้ยมันบัฟมันบัฟปืนเหรอ SVD โดนโค่นแชมป์ครับ ตอนนี้ SKS ขึ้นมาอันดับหนึ่ง แล้ว
S word ตอนนี้ S word S word
sniper
โอ้ยนุ่มนี่
ไอ้หนุ่มนี่
นุบนุบนุบเอาโดนถูกจัง หนึ่งต้องขึ้นที่หนึ่งให้ได้ ว้าวว้าว S word
M60 ครับโหดปืนนั้นโหดมาก
อุ้ยมาเยอะเกินมา3คนอย่างน้อยก็ฆ่าหนึ่งคน มาเป็นช็อตแกงมาแล้ว
โอ้ยใช่ครับเยอะมาก
ไอ้เพื่อนมันจะเก็บกระสุนอัดหน้าไอ้ทำไมโอ้โดนอะไรตายเลย
คุณน่าใช้ปืนอะไร
ไม่รู้ใช้ปืนกากๆราคาไม่แพง เพราะว่าผมจนครับผมใช้ปืนผมไม่ได้
โอ้ยว้าว
มีใครเปิด UAV ได้ไหมครับ
ผมยังเปิดไม่ได้ ผมกะจะไม่เอาจริงนะเอาจริงนะเอาจริงนะ
โอเคคุณ โอ้ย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 นึกว่าโดนกัดตูด
<laughs> กระตูด ฟ้าก่อน
เอาไอ้เบคอนแอบหลอย ไม่ชอบเลยคนหลอย
เอ้ยมันมีคนมาดักฐานเราก็มีคนมาดักฐาน ฟอก
ไม่ชอบไอ้พวกหลอยไอ้พวกหลอย โอ้ตายเลยไม่ทันได้ยิง
อะไร ปืนระเบิดโอ้โหว้าว แมปแคบๆอย่างนี้ชอบเลยแมป
ไป เร็วเกิน เอาจริงนะเอาจริงนะ 1% 1% โดน 1% ของไอ้
หลังครับหลัง
โอ้โดนหลังโดนหลังโดนหลังอีกแล้ว UAV โอเค UAV ถือว่าดีป้องกันโดนหลอย เนี่ยผมชอบ UAV มากเลยมันมองเห็นตูรอบ ตูเดินมาได้แล้วดักยิงนะ
อืม มันกันโดนหลอยได้ด้วยชอบมาก
โอ้ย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 เกือบแล้วเกือบแล้ว พี่เกือบตายยังพี่เกือบตาย เดี๋ยวค่อยใช้ UAV ใช้
อุ้ย M60
เล่นเกมพวกนี้ถ้าเรารู้ศัตรูล่วงหน้าโคตรโกงเนี่ย ผมก็ดักยิงล่วงหน้าเลย
ตาย ตาย
เอ๊ะถือว่ามีดีนะ
ตาย
ที่ได้เปรียบมาเลยมี UAV อะ
มันมา
อุ้ยตาย
ไหนวะไหนวะ
ไม่มี UAV อะ
ตาย
ป้องมี UAV ไหม
ไม่มีครับ
เปิด UAV นะ
ผมเพิ่งเปิดไป
โอ้ตายโหโดนดักนี่แหละไม่มี UAV แล้วเริ่มสวย
ตาย เออจะตาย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 
มันมีตัวดักอยู่บ้านเราโอเคผมยิงละ
ผมรีโหลด
เกือบตายยิ่งเหลือเลือดทำปวดอะไรเยอะนะ
ตาย อุ้ยอุ้ยมันเอาป้อมปืนมาวางหน้าฐาน
เลือด
เดี๋ยว
ระวังระวัง
ครับ
ผมยิงแล้วผมยิงป้อมปืนแล้วโอเคผมได้
เย้
UAV แล้วได้ UAV ผมไม่ค่อย ไม่ชอบใช้ปืนระเบิดเท่าไหร่ปืนระเบิดมันยิงช้าครับ
ครับ
ไม่ทันใจวัยรุ่น อุ้ยเจอ UAV ดักยิงเลย ดักยิงหม้อไฟ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โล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 วางโลก่อน เยอะเยอะเยอะ ปืนระเบิดเลยผมเห็นเยอะมาเยอะโอ้ย
โอ้ยสอนไม่ได้ตาย
เริ่มเยอะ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 
เอาโดนไม่ได้ก่อน
ป้องมี UAV ใช้เลยนะครับ ปืนนี่ปืนระเบิดยิงยากเหลือเกินไม่ชอบ
ตาย
ป้องเดี๋ยวไอ้โอ้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วหนึ่งตัว
คะแนนผมพุ่ง พุ่งอย่างต่อเนื่อง
โอ้ตายUAV แล้วใช้เลยมี UAV ผมใช้ตลอดนะโคตรโกง UAV อะ ยิงดักศัตรูได้ โอ้ยกระโดดโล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  ใช้โลใช้โล
สวย โล่โคตรสวยอะจุดนี้ อ้ายตาย
แล้วหมดพอดี เนี่ยมี UAV โคตรโกงเลยผมไม่ต้องทำอะไรแล้วนั่งดักมันยิงไม่ได้เลยอะ
44ยัดเข้โอ้โอ้
นี่เกือบตายแล้ว
สอนนายแล้ว สวย
ป้องได้ UAV ได้ UAV เดี๋ยวยิงโล่เดี๋ยวผมยิงปืนเมื่อกี้เน้นยิงปืนก่อนเอาได้
โอ้
UAV แล้วป้องดักเลยดักเลย
ครับ ลองเลเซอร์
เดี๋ยวยิงปืนก่อนโอเคยิงปืนแบบยิงปืนพังแล้วปืนโคตรน่ารำคาญโอ้เลเซอร์นี่อะไรเนี่ย เลเซอร์ใครวะ
ไม่รู้แมน
โอ้มันกวาดเลเซอร์
ศัตรู แดงแดงงั้นศัตรูแน่นอน อ๋อ
มันแอบได้ฮะ
คะแนนผมไล่ไม่ทันละ
มันคิดจะแอบอ้ายแอบอ้ายผู้มี UAV
คะแนนผมไล่ไม่ทันละ
เดี๋ยวผมจะรีบไล่รีบไล่ ถ้าพวกคุณมี UAV ก็จะดีมาก
เปิดละเปิดละ
อยู่ไหนอะ โอ้โหโอ้โหมันตามหลังมา เปิดโลกเปิดโลกตรงนี้เปิดตรงนี้จุดดีจุดดีมั้ง
ด้านหลังก็เป็นจุดเกิดนะด้านหลังคุณก็เป็นจุดเกิดมันนะ
ผมเปิดอยู่ โอ้มาโอ้มาคนนี้มันจะเยอะไปไหน
ปืน
โอ้นั่นมัน60 คิวแล้ว
ผมกระสุนก็เยอะ
คุณครับผมเราตามไม่ทันนะครับเมื่อกี้ไอเลเซอร์มันทำมันได้คิวเยอะนะ
แมปแคบๆแบบนี้เลเซอร์แม่งโคตรดี อ๋อ
เดี๋ยวผมต้องรีบละต้องรีบ โอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่ทันแล้วต้องเก็บเลเซอร์แล้วเพราะเพื่อนใครเอาเลเซอร์
เลเซอร์ผม เยส double kill ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ไอ้ยา
ไม่ทันแล้ว มันโชคดีเหลือเกินมันได้เลเซอร์อะ ถ้ามันไม่ได้เลเซอร์ผมได้ที่หนึ่งนะ